โอ้ยหมดแรง เหนื่อยจะเป็นลม กว่าจะได้กินข้าวแต่ละวัน โอ้ย งานมันก็ไม่เยอะนะ แต่ดูเหมือนมันเยอะ โอ้ยเหนื่อย กว่าจะเสร็จกว่าจะได้อาบน้ำอาบน้ำแล้วทำกับข้าว ก็ต้องอาบน้ำมาอีกข้าว ข้าวปลา หล่นร้อนหล่นร้อนหล่น โอ้ย นึกถึงป้าเอมเลยนะเนี่ย นึกถึงป้าเอมเลยนะเนี่ย เนี่ยนึกถึงป้าเอมเลยนะเนี่ย ดอกข่า มีดอกข่าอยู่สี่ห้าดอกนี่ป้าเอมดูสิ น่าทานไหม เหนื่อย อันนี้มี นึ่งผักนะคะ นึ่งผัก ปลาทอด นึ่งผักนี่ปลาทอดนะคะ ป่นปลานี่ปลาหนึ่งตัวนะคะทำป่นแบบอีสานอู้หอมมากคั่วหอมกระเทียมพริก พริกแห้งพริกสดปนกันนะคะ มีผักแพรวด้วยนะคะนี่ ผักแพรวสดๆ อันนี้ผักแพรวนี่ชอบทานค่ะ โอ้ยเหนื่อย ข้าวเช้ากี่โมงแล้วคะพี่ๆ ข้าวเช้า สิบเอ็ดโมง ทำหมดแขนไม่มีแรง อ่อนล้าอ่อนแรงเหนื่อย ไปค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ พี่ๆค่ะ หิวมากหิวมาก อร่อยที่สุด ป่นอีสานเนี่ย